บอสโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงหรือหนุ่มโจยมนิลหมู่เจ้าขา โพสต์เดือดฟาดกลับเลยค่ะ บ่ไหวแล้วค่ะ สุดทนแล้วนะฮะ มีใจความดังนี้หมู่เจ้าขา ผมไม่ตลก ผมไม่ขำด้วย กับคนที่ว่าปั่นสร้างคอนเทนต์ คายอ้อนะฮะ แฮชแท็กเพิ่นใส่ไว้ วันบวงสรวงผมหมดไป 500,000 กว่า และผู้จัดการเบิกไป 2 ล้าน 1 แสน แต่บทยังบ่เห็น แต่บทยังบ่เสร็จ ทั้งที่คุยกันก่อนถ่าย บทต้องเสร็จก่อนถ่าย และถ่ายไม่กี่ครั้ง จนพวกผมได้ทักถามงาน และทักยังไงก็ไม่ตอบ จนให้ทนายตาม พอตอบกลับมา จะขอถอนตัวจากหนังเรื่องนี้ เอ้า เพิ่นว่า แบบนี้ก็ได้เหรอ ผมเพิ่งเคยเจอ ผมและเพื่อนผู้สร้างจนอึ้งและงงหมู่เจ้าขา เนาะ โอ้ยเนาะ เป็นตาเหนื่อยใจนำหมู่เจ้าขา ผู้เบิกเงินไป 2 ล้านแล้วขอถอนโตนะฮะ คลิปก่อนหน้านี้นะฮะ ความเป็นมาคืบหน้าเป็นจังใด ไล่เบิ่งทีหลังหมู่เจ้าขานะฮะ